สวัสดีเพื่อนๆพี่น้องฟุตบอลไทยทุกๆท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AFD Channel คลิปนี้ผมจะมาอธิบายเกี่ยวกับการจับสลากแบ่งสายศึกฟุตบอลถ้วยของเอเชียอย่างทางด้านของ AFC Champions League Elite และ AFC Champions League 2 ในฤดูกาลใหม่ 2024 ถึง 2025 ที่มีตัวแทนสโมสรจากประเทศไทยถึง 4 ทีม ร่วมฟาดแข่ง แต่ก่อนที่จะไปรับชมเรื่องราวในคลิป ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม ในฤดูกาล 2024 ถึง 2025 นี้นั้น ทางสมาพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชีย หรือว่า AFC ได้ทำการปรับเปลี่ยนรูปแบบการแข่งขันในฟุตบอลรายการระดับสโมสรใหม่ จากเดิมมีแค่ 2 ถ้วยที่มีเพียงแค่ AFC Champions League และ AFC Cup มาเป็น 3 ถ้วยในปีนี้ประกอบด้วย AFC Champions League Elite ที่เป็น AFC Champions League เดิม AFC Champions League 2 หรือว่า AFC Cup เดิม และถ้วยใหม่ที่ถูกใส่เพิ่มขึ้นมา นั่นก็คือทางด้านของ AFC Challenge Cup ซึ่งโมเดลคล้ายๆกับถ้วยฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกของยุโรปที่เกิดขึ้นมาใหม่เมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมา ซึ่ง AFC นั้นได้กำหนดโควต้าการเข้าร่วมการแข่งขันของแต่ละประเทศตาม ranking สัมประสิทธิ์ของแต่ละลีกทั่วเอเชีย โดยไทยลีกนั้นที่เป็นลีกอันดับที่ 8 ของเอเชีย ได้โควต้า1+1+1 นั่นก็คือ 1 ทีมเล่น AFC Champions League Elite ในรอบแบ่งกลุ่มโดยอัตโนมัติ นั่นก็คือสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่ได้สิทธิ์ในฐานะแชมป์ไทยลีก อีกหนึ่งทีมเล่น AFC Champions League Elite รอบเพย์ออฟนั่นก็คือแบงคอกยูไนเต็ดและอีกหนึ่งทีมเล่นในศึก AFC Champions League 2 นั่นก็คือการท่าเรือ FC ส่วนถ้วยเล็กอย่างถ้วย Challenge Cup นั้นเราไม่ได้โควต้าไปเล่นในรายการนี้ แต่ต่อมาทีมดงเอทันหัวสโมสรจากประเทศเวียดนามได้ถอนตัวจากการแข่งขัน AFC Champions League 2 ทำให้โควต้าตรงนี้นั้นไปส้มหล่นตกไปอยู่กับทีม muangthongunited ทีมจากศึกไทยลีกได้มาแข่งขันในรายการนี้แทน เรามาที่ผลการแข่งขันของ AFC Champions League Elite ในรอบเพย์ออฟที่แข่งขันกันเมื่อคืนวันที่ผ่านมาสรุปกลายเป็นทางด้านของซานดงไทซานนั้นที่เอาชนะทีมแบงคอกยูไนเต็ดไปด้วยการยิงจุดโทษ หลังจากเสมอกันในเวลา 120 นาที ไปด้วยสกอร์ 1-1 ทำให้พลพรรคแข้งเทพนั้นต้องอกหักตกไปเล่นในถ้วย AFC Champions League 2 ในปีนี้แทนทำให้สรุปโควต้าในถ้วยเอเชียของสโมสรจากไทยในฤดูกาลนี้ได้โควต้าเป็น1+3 ทีม เรามาดูกันว่าตัวแทนจากไทยมีสิทธิ์เจอกับใครบ้างในการจับสลากในรอบแบ่งกลุ่ม ในวันศุกร์ที่ 16 สิงหาคมที่จะถึงนี้ทั้ง 2 รายการ เรามาเริ่มจากทางฝั่งของถ้วยใหญ่อย่าง AFC Champions League Elite กันก่อน ซึ่งในถ้วยนี้มีทั้งหมด 24 ทีมจาก 12 ประเทศเข้าร่วมการแข่งขัน แบ่งเป็นโซนตะวันตก 12 ทีมจาก 6 ประเทศ และโซนตะวันออก 12 ทีมจาก 6 ประเทศ โดยฝั่งตะวันออกทีมที่เข้าร่วมการแข่งขันประกอบด้วยวิสเซลโกเบ คาวาซากิฟอนตาเล่ และโยโกฮาม่าเอฟมารินอส 3 ตัวแทนจากประเทศญี่ปุ่น อุซาฮุนได โปฮังซิลเลอร์ และกวางจู FC 3 ตัวแทนจากประเทศเกาหลีใต้ เซี่ยงไฮ้พอร์ต เซี่ยงไฮ้เซินหัว และซานดงไทซาน 3 ตัวแทนจากประเทศจีน เซ็นทรัลโคสต์มาริเนอร์ ตัวแทนจากประเทศออสเตรเลีย ยะโฮดารุทาซิม ตัวแทนจากประเทศมาเลเซีย และบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ตัวแทนจากประเทศไทย โดยระบบการแข่งขัน รอบแรกเรียกว่ารอบ league stage ไม่มีการแบ่งกลุ่ม การจับฉลากคู่แข่งจะแบ่งเป็นทั้งหมด 2 โถ โถละ 6 ทีม โถ 1 จะมีแต่แชมป์ลีกของแต่ละประเทศ แต่ละทีมจะแข่งขันทีมละ 8 นัด เหย้า 4 นัด เยือน 4 นัด เจอทีมไม่ซ้ำกัน แต่ละทีมจะต้องเจอทีมจากโถ 1 4 นัด เจอทีมจากโถ 2 ทั้งหมด 4 นัด ไม่เจอทีมจากชาติเดียวกันในรอบ league stage นี้ ยกตัวอย่างเช่น ทีมวิเซลโกเบ ทีมแชมป์จากประเทศญี่ปุ่น ที่อยู่ที่โถที่ 1 จะเจอทีมจากโถที่ 2 แน่ ๆ แล้ว 4 ทีม นั่นก็คือโปฮังซิลเลอร์ กวางจู FC เซี่ยงไฮ้เซินหัว และซานดงไทซาน ส่วนอีก 4 ทีมที่อยู่ในโถที่ 1 นั้นทางด้านของทีมวิเซลโกเบต้องลุ้นเอาว่าจะเจอกับทีมไหน ส่วนบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนั้นอยู่โถที่ 1 ในการแข่งขันฤดูกาลนี้ เป็นทีมเดียวในไทยลีกที่เข้ามาเล่น เพราะฉะนั้นทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดมีโอกาสเจอกับทุกทีมเลยในรอบ league stage นี้ ซึ่งในรอบ league stage จะเก็บคะแนนแบบระบบลีกทำการแข่งขันระหว่างวันที่ 16 กันยายน จนถึง 16 กุมภาพันธ์ปีหน้า พอแข่งครบทั้ง 8 นัดแล้ว จะคัดเอา 8 ทีมที่ผลงานดีที่สุด แข่งต่อไปในรอบน็อกเอาท์ โดยการจับสลากรอบ league stage ของรายการ AFC Champions League Elite นั้น จะมีขึ้นในวันที่ 16 สิงหาคม เวลา 16 นาฬิกา เรามาลุ้นกันว่าทีมปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดจะจับมาเจอกับทีมแกร่งทีมไหนในรอบ league stage นี้นะครับผม เรามาต่อกันที่รายการ AFC Champions League 2 กันบ้าง โดยในรายการนี้การแข่งขันจะเป็นแบบคลาสสิกที่เราคุ้นเคยกันดี จะมี 32 ทีมเข้าร่วมการแข่งขัน แบ่งเป็นโซนตะวันตก 16 ทีม และโซนตะวันออก 16 ทีม โดยจะแบ่งกลุ่มเป็น 8 กลุ่ม กลุ่มละ 4 ทีม ซึ่งรายการนี้ได้กำหนดโถในการจับสลากไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยโถที่ 1 ประกอบด้วยแบงคอกยูไนเต็ดจากประเทศไทย ซานเฟรเซ่ฮิโรชิมาจากประเทศญี่ปุ่น ชูบุฮุนไดมอเตอร์จากประเทศเกาหลีใต้ และเจ้อเจียง FC จากประเทศจีน โถที่ 2 ประกอบด้วยการท่าเรือ FC จากประเทศไทย ซิดนีย์ FC จากประเทศออสเตรเลีย สลังงอจากประเทศมาเลเซีย และนำดินจากประเทศเวียดนาม โถที่ 3 ประกอบด้วยหลี่มานจากประเทศฮ่องกงคายา FC จากประเทศฟิลิปปินส์ไลออนซีเซลเลอร์จากประเทศสิงคโปร์ และ muangthongunited จากประเทศไทย โถที่ 4 ประกอบด้วยอีสเทิร์นจากประเทศฮ่องกง เซบูจากประเทศฟิลิปปินส์แทมปิเนสโรเวอร์จากประเทศสิงคโปร์ และเปอร์ซิบบันดุงจากประเทศอินโดนีเซีย ซึ่งกฎการจับสลากของถ้วยนี้นั้น ทีมจากประเทศเดียวกันจะไม่เจอกันในรอบนี้ และทีมจากโถเดียวกันจะไม่เจอกัน กลายเป็นว่าทางฝั่งของแบงคอกยูไนเต็ดนั้นจะสามารถหลบตัวแทนจากประเทศญี่ปุ่น ประเทศจีนและประเทศเกาหลีใต้ได้ทันทีในรอบแบ่งกลุ่ม จะไม่มีทางเจอกันในรอบนี้แน่นอน ส่วนทั้งการท่าเรือ FC และ muangthongunited จะต้องเจอทีมหนักจากทางด้านของ J League K League และชนิดซุปเปอร์ลีกแน่นอนทีมหนึ่งแบบหนีไม่พ้น และตัวแทนจากไทยมีโอกาสเจอกับทีมจากโถ 4 ได้ทั้งหมดทุกทีมเลย โดยการจับสลากในศึกบอล AFC Champions League 2 รอบแบ่งกลุ่มนั้นจะมีขึ้นในวันศุกร์ที่ 16 สิงหาคม เวลา 14 นาฬิกา ซึ่งในรอบแบ่งกลุ่มนี้จะแข่งขันกันระหว่างวันที่ 17 กันยายน ถึงวันที่ 5 ธันวาคมปีนี้ เอาแชมป์กลุ่มและรองแชมป์กลุ่มของแต่ละกลุ่มเข้าสู่รอบน็อกเอาท์ต่อไป เรามารุ้น 3 ทีมตัวแทนจากประเทศไทยในถ้วยนี้ ทั้งทางด้านของแบงคอกยูไนเต็ด การท่าเรือ FC และ muangthongunited ว่าจะเจอทีมแกร่งทีมใดในถ้วยนี้กันนะครับผม และทั้งหมดนี้ก็คือ detail การจับสลากแบ่งสายในศึกฟุตบอลถ้วยของเอเชีย อย่างทางด้านของ AFC Champions League Elite และ AFC Champions League 2 ในฤดูกาล 2024 ถึง 2025 ที่มีตัวแทนสโมสรจากประเทศไทยถึง 4 ทีมร่วมฟาดแข่งกันนะครับผม ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับวันจับสลากทางด้านของ AFC Champions League Elite จะจับฉลากวันที่ 16 สิงหาคม เวลา 4 โมงเย็นหรือว่า 16 นาฬิกา ส่วนทางฝั่งของ AFC Champions League 2 จะจับฉลากวันที่ 16 สิงหาคมเช่นเดียวกัน เวลา 14 นาฬิกาหรือว่าบ่าย 2 โมงนะครับผม ทาง YouTube Channel ของ AFC Hub ถ้าเพื่อนความเห็นอย่างไร ก็พิมพ์มาบอกกันที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมท้ายนี้เพื่อนๆก็อย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ